สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาขายสกุชชี่นะคะ ก็จะมีของเข้าใหม่นะคะ แล้วก็อัปเดตของเก่านะคะ ก่อนที่จะไปดูสกุชชี่นะคะ ก็จะมาแจ้งนิดนึงนะคะ คือตอนนี้นะคะทางร้านมี ไอ จี ด้วยนะคะ ไอ จี ก็จะมีเป็นรูปสินค้านะคะ กับราคานะคะของสกุชชี่ต่างๆนะคะ แล้วก็มีช่องทางการสั่งซื้ออีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือ Shopee นะคะ ก็ฝากไปกดติดตามทั้งสองช่องทางนี้ด้วยนะคะ นี่นะฝากด้วยนะคะ กติกาการสั่งซื้อนะคะ ก็รับโอนเงินทาง wallet นะคะ รับโอนเงินทางธนาคารนะคะ ไม่รับเติมไม่รับจองไม่รับผ่อนพร้อมโอนแล้วค่อยทักมานะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าส่งเริ่มต้น ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ลงทะเบียน สามสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นะคะ เออ อี เอ็ม เอส ตัดไปนะคะ ลงทะเบียน สามสิบ แฟต สี่สิบ นะคะ ก็ตามนี้เนาะ ของก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ก็ไปเริ่มดูแบบแรกเลยนะคะ ก็คือตรงหน้านี้เลยนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของเก่านะคะ แล้วก็ของเข้าเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะคะ แบบแรกเลยนะ ก็จะมีเป็นชวามันจูนะคะ เหลือสามชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชิ้นละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ น้องเป็นแบบเห็นไหมเนื้อมุกนะคะ เป็นแบบผิวเคลือบมุกนะ แต่ว่าตัวสกุชชี่ไม่ได้เคลือบสีนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow rare มากนะคะ อันนี้ชิ้นละหกสิบบาทนะคะ สนใจแคปรูปเลยนะ เป็นของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นของเอ่อเด็กจิ๋วกับชวาทำร่วมกันนะคะ จะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ เขียนว่าชวาเนาะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ในแพ็กเกจก็จะมีเป็น tag อะคริลิกนะคะ กับ ball chain ให้ในนี้นะ เนื้อดีค่ะ นี่นะ ต่อไปนะคะก็เป็นงานขายดีเหมือนกันนะ เป็น Snowy i Boom นะคะ อันนี้จะมีลายเส้นบูมอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ชิ้นละห้าสิบห้าบาทนะคะ เนื้อแบบของ iBoom อะเนาะทุกคน คืออันนี้เป็นของ iBoom แท้นะคะ เป็นของ iBoom แท้เลย แต่ว่าเป็นของหลุดโรงงานนะคะ อันนี้ชิ้นละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow มีกลิ่นหอมมากนะคะ นี่นะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะ ต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจนะคะ ขอเรียกเป็นปังก้อนแล้วกันเนาะ นี่นะคะ เป็นของญี่ปุ่นนะ เป็นแบบถุงซีลแบบนี้นะคะ อันนี้จะขายถูกๆให้เลยนะ อันนี้ชิ้นละสามสิบบาทนะคะ นี่เลย เป็นเนื้อดีนุ่ม slow มาก เป็นของญี่ปุ่นนะคะ นี่นะสนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมั่นโถขาวนะคะ อันนี้คือหอมมากนะ หอมมากนะคะ แล้วก็นุ่ม slow มากนะ จะแถมเป็น ball chain สีทองแบบนี้ไปให้นะคะ นี่เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ใครใครอยากเอาไป paint คือแนะนำมากนะคะ สามารถ paint ได้นะ แล้วเนื้อน้องเป็นเนื้อของแท้นะคะ ทุกคน ใครเคยเล่นนะคะ ก็คือจะรู้เลยว่าเนื้อน้องคือเนื้อดีมากๆนะคะ นี่เลยนะ หอมกลิ่นนมสดมากๆนะคะ อันนี้ชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะนี่นะคะ ต่อไปมีเป็นน้องแมวนะคะ น้องแมวก็จะมีล็อตนี้จะมีเข้ามาสี่สีนะคะ จะมีสีครีมนะคะ สีชมพูแล้วก็เป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้นะคะ อันนี้คือเนื้อดีนุ่ม slow มากนะคะ เป็นของแองจี้นะคะ เป็นใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ให้ดูแพ็กเกจนะ แต่ว่าน้องจะมีตำหนิเป็นรอยกดทับนะคะ ก็เลยจะมาขายถูกๆให้นะ อันนี้นะคะ ชิ้นละเอ่อหกสิบบาทนะคะ สนใจสีไหนแคปรูปแล้วแล้วก็วงมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้นะคะ สามารถแคปแล้วก็วงมาได้เลยว่าจะเอาสีไหนนะคะ นี่นะเนื้อคือนิ่ม slow มากๆ ทุกคนแนะนำแบบแนะนำสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็น้องคือขายดีมากนะคะ ใน Shopee คือขายดีมากนะคะ เพราะว่าเนื้อน้องดีมากๆนะคะ สนใจสีไหนแคปรูปได้เลยนะ เนื้อดีทุกชิ้นนะคะ นี่นะ ต่อไปเป็นน้องช้างลินนี่นะคะ คือ rare แบบ rare มากๆนะคะ อันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ คือตอนนี้เจ้าของแบรนด์อาจจะไม่ได้ขายสกุชชี่แล้วนะคะ แต่ว่าสกุชชี่ของพี่เขายังมีอยู่นะคะ จะมีลายเส้นตรงนี้นะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนจะเห็นกันไหม เพราะว่ากล้องคือดีมากนะคะนี่ อันนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ เป็นของแท้แน่นอนนะคะ ชิ้นละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ทุกคน เจ็ดสิบ บาท หาไม่ได้แล้วนะคะ เน้นว่า เจ็ดสิบ บาทคือ ได้มาแพงนะคะ ก็คือต้องขายราคานี้เนาะ เจ็ดสิบ บาท แล้วก็น้องเหลือ สาม ตัวสุดท้ายนะคะ สุดท้ายแล้วจริงๆไม่มีมาแล้วนะคะ นี่นะสนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหมาเฟรนชี่ซาลอนนะคะ อันนี้เป็นหมาแบบเสริมสวยนะคะ อยู่ในร้านเสริมสวยนะ มีสองสีนะคะ อันนี้จะมาลดราคาให้แล้วกันทุกคน คือเหลือชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สองชิ้นก็สองร้อยบาทไปเลยนะคะ นี่นะ สองชิ้นสองร้อยนะคะ คือแนะนำให้เก็บเป็นเซตนะคะ คือน่ารักมาก ตรงหมวกน้องจะสีแบบไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนละโทนนะ อันนี้เป็นคน เอ่อ เป็นโทนเข้ม อันนี้เป็นโทนพาสเทลนะคะ นี่นะ แล้วเนื้อน้องนุ่ม slow นะคะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะ ลดมาจากหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ทุกคน ต่อไปเป็นตะกร้านี้นะคะ ก็จะที่เห็นเห็นอยู่เลยคือซองสุ่ม สามสิบ บาทนะคะ ได้ของแท้ทุกซองนะคะ เป็นซองสุ่ม สามสิบ บาทนะคะ จะทำใหม่มาเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือได้ของแท้ทุกซองนะคะ รอบที่แล้วก็คือว่าจะได้แบบของไม่แท้ปนไปบ้าง แต่รอบนี้ได้ของแท้ทุกซอง ซองละ สามสิบ นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็เป็นนี่เลย เป็นขวดนมของ Cutie Creative นะคะ เหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็น้องคือของแท้นะคะ แล้วก็นุ่ม slow นะคะ ของแท้นุ่ม slow มีลายเส้นนะคะ เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดู อ๋อ แล้วก็แพ็กเกจน้องเป็นซิปล็อกนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเออกาวจะเสื่อมหรืออะไรนะคะ นี่นะน้องจะมีลายเส้นอยู่ตรงตูดนะคะ เขียนว่า Cutie Creative นะคะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นกันไหมนะคะ นี่เขียนว่า Cutie Creative ตรงนี้นะคะ แล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาท คือร้านพี่ถูกสุดๆแล้วนะคะ เป็นของใหม่มือหนึ่งที่ราคาถูกมากๆนะคะ ราคามือสองยังจะแพงกว่านี้เลยนะคะ อันนี้นะชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาท สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ เป็นตะกร้านี้นะคะ ตะกร้านี้ก็มีแบบใหม่เข้ามานะคะ แล้วก็แบบมาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูอย่างละแบบกันนะคะ แบบแรกเลยนะคะ ก็คือน้องซูเมโกะนะคะ น้องซูเมโกะก็มีสี่แบบนะคะ มีเป็นน้องเขียวนะคะ อันนี้คือน้องเขียวนะ เนื้อดีนุ่ม slow มากๆนะคะ ทุกคน แล้วก็มีกลิ่นหอมมาก แท็กน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ แท็กน้องจะมีสติกเกอร์ die cut นะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้นนะคะ มีตามนี้เลย มี สิบ แบบนะคะ สติกเกอร์มี ห้าสิบ ชิ้นนะคะ ได้ two in one ไปเลยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ เซตละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน เซตละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าใครซื้อเป็นเซตนะคะ ตอนนี้จะจัดโปรโมชั่นนะคะ สิบ เดือนสิบนะถึงวันที่ สิบห้า นะคะ ก็คือถ้าใครซื้อเป็นเซตก็ส่งฟรีไปเลยนะคะ ส่งฟรีลงทะเบียนนะคะ ส่วนใครที่เก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม สามสิบ บาทนะคะ นี่นะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม สามสิบ นะคะ แต่ว่าถ้าใครส่งแบบปกติแบบโอนปกตินะคะ ก็จะส่งฟรีให้เลยนะคะ นี่นะ มีสี่แบบนะคะ มีเป็นน้องเขียวนะคะ แล้วก็มีเป็นน้องครีมนะคะ นี่แท็กก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ใครที่แบบว่าสะสมเครื่องเขียนเอยอะไรเอยนะคะ ก็นำน้องไปได้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นน้องขาว เออ น้องขาวนะคะ แล้วก็มีเป็นน้องน้ำตาลนะคะ คือน่ารักมากๆทุกคนแนะนำมากๆเลยนะคะ นี่นะ เซตละ สองร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะสำหรับคนโอนเงินนะคะ แต่ว่าคนเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน จากที่คนเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม ห้าสิบ ใช่ไหม ก็บวกเพิ่มแค่ สามสิบ บาทนะคะ ส่วนคนโอนก็ส่งฟรีไปเลยนะคะ นี่นะ สองร้อยห้าสิบ บาท แนะนำมากๆทุกคนน้องน่ารักมากๆนะคะ นี่นะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ส่วนแบบเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นละ หกสิบห้า บาท เหลือแค่ สอง ตัวนี้แล้วนะคะ แบบแบบเป็นชิ้นเนาะ นี่นะคะ เนื้อดีมากนะคะ เหลือ สอง แบบนี้เท่านั้นนะคะ ชิ้นละ หกสิบห้า บาทนะคะ สนใจแบบไหนแคปรูปแล้ววงมาเลยนะคะ แคปรูปแล้ววงมาเลยนะคะนี่นะ ต่อไปนะคะคือภูมิใจนำเสนอมากนะคะ ทุกคนก็คือน้องอะไรคิโลโทรินะคะ เป็นคิโลโทรินะคะ เป็นน้องเป็ดในเอ่อลีลาคูมะนะคะ ทุกคน อันนี้ชิ้นละ ห้าสิบห้า บาทนะคะ แท็กน้องมี สอง แบบนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ die cut แล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้จะมี แปดสิบ ชิ้นนะคะ มี แปดสิบ ชิ้นนี่เลย มี สิบ แบบตามนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์มี แปดสิบ ชิ้นเนาะ อันนี้ก็ถ้าใครสะสมเครื่องเขียนหรือสะสมสกุชชี่ก็ ทู in วัน เหมือนกันนะคะ ชิ้นละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะ อันนี้คือ เห็นไหมลายคือน่ารักมากนะคะ ทุกคน นี่เลยจะเป็นได้สติกเกอร์ตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นตัวคิโลโทรินะคะ ทุกคน เนื้อดีนุ่ม slow มาก เดี๋ยวจะให้ดู texture น้องนะคะ อันนี้จะเป็น texture น้องนะคะ คือดีมากนะคะ ทุกคน texture ดีมาก หอมมาก แล้วก็เนื้อ ให้ดู เนื้อคือดีนุ่ม slow มากๆ ทุกคน ชิ้นไม่ชิ้นไม่เล็กเลยนะคะ ชิ้นใหญ่กำลังบีบพอดีมือเลยนะคะ ชิ้นละ ห้าสิบห้า บาท สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ทุกคนนี่นะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนอันนี้มีเข้ามาให้แล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ ก็ไม่นานนะคะ แค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ก็คือมีคนเรียกร้องนะคะ คือน้องมันโถจิ๋วนะคะ ชิ้นละยี่สิบนะคะล็อตนี้ก็มีมาให้แล้วนะคะ สามชิ้นสามสีเลยนะคะ มีสีขาวสีเหลืองสีชมพูนะคะ ชิ้นละยี่สิบบาท น้องกลิ่นหอมมากๆนะคะ นี่นะสนใจแคปรูปได้เลยนะคะ แล้วก็เนื้อดีนุ่ม slow มากทุกคนอยากแอบบอกมากๆเลยนะคะ ใครที่เอาไปคือกลับมาซื้อกันแบบรัวๆเลยนะคะ นี่นะ สนใจแคปรูปนะคะ ต่อไปก็คือพวกน้องโดนัทอันนี้นะคะ ทุกคนก็คือชิ้นละยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ อุ๊ย อันนี้ก็คือทักมาดูลายเพิ่มเติมได้ในไลน์เลยนะคะ คือบีบไม่ได้เนาะน้องติดลมนะคะ อันนี้นะชิ้นละยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ขอดูลายเพิ่มเติมได้ในไลน์นะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนอันนี้คือภูมิใจนำเสนอมากๆเหมือนกันนะคะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะ อันนี้จะแถมกระดิ่งกุ้งกิ้งกับ ball chain ไปให้นะคะ ทุกคนคืออยากจะบอกว่าน้องของดีมากนะคะ ดีเกินราคามากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่นะให้ดู texture ลายน้องนะคะ น้องมีทั้งหมด หก ลายนะ แล้วเนื้อดีมากนะคะ น้องมีทั้งหมด หก ลายนะคะ มีลายไอรอนแมนนะคะ มีลายธานอสนะคะ แคปรูปให้ทันนะ มีลายธานอสนะคะสไปเดอร์แมนนะ เนื้อดีมากนะคะ แล้วก็มีลายด็อกเตอร์สเตนนะคะ นี่เลย มีเดอะฮักนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะมีลายกัปตันอเมริกานะคะ ทุกคน ชิ้นละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน ชิ้นละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ อุ๊ย น้องหล่นไปแล้ว ชิ้นละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ มี หก ลายนะคะ สนใจทั้งหมด หก ลายก็แคปเลยนะคะ ชิ้นละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ คือน้องน่ารักมากทุกคนแบบแนะนำมากๆเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็เป็นเซตนะคะ ถ้าเป็นเซตน้องน้องก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ได้เป็น หก ชิ้นแบบนี้ไปเลยนะคะ ชิ้นละ สิบห้า บาทนะคะ สนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ ต่อไปก็เป็นเซตน้องวัวนะคะ เป็นน้องวัว เป็นโดนัทของขนมอันอันนะคะ สีแรกนะคะ ก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ เขียนว่าขนมอันอันเนาะ อันนี้คือน้องนุ่ม slow มากนะคะ ก็จะมีเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ มีสีชมพูนะคะ สีขาว แล้วก็มีสีฟ้าแบบนี้นะคะ น้องหลุด <laughs> เดี๋ยวไปต่อให้นะคะ อันนี้นะคะชิ้นละ สี่สิบห้า บาทนะคะ ถ้าซื้อครบเซตนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทลดไป ห้า บาทเลยนะคะ แนะนำมากๆนะคะ ทุกคนคือน้อง rare มากๆแล้วนะคะ rare มากๆแล้วคือเจ้าของแบรนด์เขาไม่ขายแล้วนะคะ อันนี้คือ rare มากๆแล้วนะ แล้วก็เนื้อคือดีนุ่ม slow มากทุกคนคืออยากให้แบบเอาน้องไปเถอะนะนี่น้องมีนมนะคะ เป็นนมวัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆนะคะ ชิ้นละ สี่สิบห้า นะคะ ถ้าซื้อครบเซตนะคะ ก็ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทแบบนี้เลยนะคะ นี่นะสนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวสกุชชี่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถแคปรูปมาสั่งซื้อได้ใน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ จะทิ้งไว้ตรงชื่อคลิปนะคะ ทุกคนขออนุญาตพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ ถึงจะทักมาเนาะถ้ายังไม่พร้อมโอนยังไม่ต้องทักมานะคะ แล้วก็แนะนำน้องซูเปอร์ฮีโร่มากๆนะคะ คือเนื้อดีนุ่ม slow มากๆนะคะ ใครเป็นแฟนหนังคอมาเวลใครเป็นแฟนแบบใครเป็นคอมาเวลเลยนะคะ ก็สามารถนำน้องไปสะสมได้นะคะ น้องสามารถตั้งได้หรือไม่ก็เอาไปพิงได้นะคะ ทุกคนนี่นะ วันนี้ก็ไปละค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ